ความเป็นจริงแล้วนะครับ ในพื้นที่ธรรมชาตินะครับ ป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วที่ เขามีไว้คงเดิมนะครับแต่พอถึงณวันนี้เนี่ยป่าต่างๆลดน้อยลงอาจจากการ มี ชุมชนขยายตัวพื้นที่ถูกบุกรุกหรือว่าป่าอยู่น้อยลงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งเราทำยังไงครับ ก็ต้องมาทดแทน ส่วนที่ขาดหายไป ก็คือเราก็อย่างน้อยเราก็มาปลูกป่าปลูกต้นไม้กันก็ผมคิดว่าก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับก็เราก็หวังว่าต้นไม้ต่างๆ ที่วันนี้เราปลูกกัน พี่ดาวปลูกแล้วก็ อาสาสมัครนะครับ พี่ๆน้องๆที่พิการทางสายตานะครับ ชาว Green Wave ที่มาช่วยกัน Navigator ด้วยครับ ก็หวังว่า ต้นไม้ต่างๆเหล่านี้ก็จะเติบโตเติบใหญ่ไป แล้วก็จะมีส่วนสำคัญ ในการฟื้นฟูสภาพป่า ยิ่งยิ่งขึ้นครับ เพียงแต่ว่าต้องใช้เวลา
ขออีกนิดนึงนะคะครั้งนี้เป็นการปลูกป่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยากให้พี่ติ๊กพูดถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ผืนป่า
ก็พระองค์ท่านเราจะเห็นว่าพระองค์ท่านรับสั่งว่าถ้าเกิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เป็นน้ำ นะฮะพระราชินีจะเป็นป่า ซึ่ง คือต้องเหมือนกับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน สร้างสมดุลเราจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ แล้วก็แน่นอนครับพอเวลามีป่า ก็จะมีน้ำ ครับ ก็เราก็คิดว่า พวกเรามาทำความดีกัน คือไม่ใช่เพื่อเฉพาะตัวเราเองครับ เพื่อส่วนรวม เพื่อประเทศชาติ เพื่อ พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีครับ